หากคุณจะต้องการเอาชนะใจคนที่มีลัคนาราศีเมษนะคะ คุณจะต้องทำอย่างไรนะคะ มาดูกันนะคะ ราศีเมษนะคะ ผู้ที่ สถิตอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็คืออยู่ตรงจุดนี้นี่เองนะคะ ซึ่งมีเกษตรเจ้าเรือนนะคะ เป็นดาวอังคารนะคะ เลข3 ดาว3 ดาวอังคารนั่นเองนะคะ ก็คือวิเคราะห์จากความหมายของดาวอังคารนะคะ แล้วก็ไปวิเคราะห์ร่วมกับราศีเมษนะคะ ความหมายของราศีเมษ และก็วิเคราะห์ร่วมกับความหมายของเรือนประเพณีนะคะ นั่นก็คือเรือนตนุนั่นเองนะคะ นั่นก็คือความมีตัวตนนะคะดังนั้นเนี่ยบุคคลในราศีเมษนะคะ จึงเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็มีอีโก้ที่สูงมากๆนะคะ เวลาที่คุณจะชนะใจนะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ คนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีอีโก้สูงนะคะ คนเมษเนี่ยเขาค่อนข้างจะชอบการยอนะคะ ชอบให้บุคคลต่างๆเนี่ยเห็นเขาเป็นสปอตไลท์ แล้วก็ ต้องการให้บุคคลต่างๆยอมรับเขา แล้วก็ชื่นชมเขานะคะ ดังนั้นแน่นอนที่สุดนะคะ คุณจะต้องหาจุดที่ ชื่นชมเขา นะคะ เพื่อให้เขาเปิดใจให้กับคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เห็นเขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เห็นเขาเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์นะคะ หรือว่าให้สปอตไลท์แก่เขานะคะ เขาจะเปิดใจให้กับคุณได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีต้นธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานสูงมากๆ กระฉับกระเฉงนะคะ มีความทะเยอทะยานสูง มีเป้าหมาย มีความมุ่งมั่นแรงกล้านะคะ ทำอะไรนี่คือเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ชอบความโดดเด่นนะคะ ชอบความเหนือคนอื่น ชอบความโดดเด่นนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนาะ ถ้าเกิดคุณมีลูกน้องนะคะ เป็นเมษนะคะ คุณก็ให้สปอตไลท์แก่เขา เขาก็จะยอมรับคุณในฐานะหัวหน้าได้ง่ายมากๆ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีหัวหน้าเป็นเมษนะคะ คุณก็สามารถที่จะ ชื่นชมนะคะ ให้คุณแบบชื่นชมในตัวเขา เอาวงเล็บนะด้วยความจริงใจนะ ไม่ได้แบบชื่นชมเฟกนะ เขาก็จะมองคุณออกเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเฟกนะคะ คนเมษส่วนใหญ่นะคะ จะชอบทำอะไรคนเดียวนะคะ ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมถามว่าทำได้ไหมนะคะ ทำได้ แต่เขาต้องเป็นหัวหน้าเท่านั้นนะคะแต่ถ้าจะให้เลือกเนาะ เขาชอบที่จะทำอะไรคนเดียวมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะเป็นทีม แล้วก็ยึดติดกับในเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะ ยึดมั่นในตัวตน ให้ความสำคัญในตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงพบว่าถ้ามีเจ้านายเป็นคนเมษเจ้านายส่วนใหญ่นะคะมักจะ มีแนวโน้มที่จะเป็นเผด็จการนะคะชอบที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะไม่ถามทีมนะคะตัดสินใจก่อนแล้วก็บอกให้ทราบแจ้งให้ทราบนะคะอันนี้คือลักษณะของคนเมษนะคะ ต้องการเป็นที่หนึ่งเหนือคนอื่นนะคะอยู่ที่ไหนก็จะต้องการความเหนือคนอื่นเท่านั้นนะคะมีความเป็นผู้นำสูงมากชอบปกครองชอบที่จะ เป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นนะคะคนอื่นต้องอยู่ในคอนโทรลของเขานะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณต้องการที่จะชนะใจเขานะคะบางครั้งคุณจะต้อง โอนอ่อนให้กับเขาด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้องนะคะบางครั้งท่าทีที่โอนอ่อนผ่อนตามเขาบ้างนะคะก็ทำให้ชนะใจเขาถ้าคุณเป็นเจ้านายก็สามารถที่จะ ถอยให้เขานิดนึงโอนอ่อนให้เขานิดนึงนะคะหลับตาข้างนึงนะคะแล้วเราจะสามารถที่ใช้งานคนเมษเนี่ยได้ให้เป็นประโยชน์กับทีมเนี่ยได้อีกเยอะนะคะ เขาจะไม่ชอบก้มหัวให้ใครนะคะชอบเอาชนะดันทุรังนะคะแต่เขาก็จะเป็นคนใจกว้างนะคะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเขาจะเป็นคนที่ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนซับซ้อนนะคะแล้วก็เข้าหาเขาเขาจะ มองคุณไม่ค่อยออกนะในกรณีที่เป็นคนซับซ้อนเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ มองคนซับซ้อน ยาก ถ้าเกิดเข้าหาเขาด้วยความซับซ้อนเนี่ยนะคะเขาจะดูคุณได้ยากมากนะคะ ข้อดีของเขาเนาะก็คือเป็นคนที่เข้มแข็งขยันกล้าหาญนะคะกล้าได้กล้าเสียตรงไปตรงมานะคะไม่ใช่คนซับซ้อนนะคะแล้วก็ ชอบความชัดเจน ชอบการต่อสู้นะคะก็อาจจะเป็นแบบ พร้อมบวกในบางครั้งนะคะเป็นนักปฏิบัติมากกว่าเป็นนักคิดนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะ ส่วนใหญ่นะคะเขาจะเป็นคนที่คิดไปทำไปเนาะคิดไปทำไปจะไม่แบบว่านั่งคิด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 แล้วแบบ ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดไปทำไปทดลองไปนะคะแล้วก็คนราศีนี้นะคะมักจะมีดวงที่จะต้องแบบแบกภาระที่ยิ่งใหญ่อยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรหรือไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวนะคะภาระใหญ่หรือภาระหนักมักจะตกอยู่ที่ มักจะตกกับคนที่เป็นลัคนาราศีเมษนะคะ เขาจะมีความอยากรู้อยากเห็นชอบแสวงหาชอบค้นคว้า มีแนวความคิดใหม่ๆอยู่เสมอนะคะแล้วก็ชอบความตื่นเต้นแล้วก็โลดโผนตลอดเวลานะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณ ต้องการที่จะเอาชนะใจคนคนนี้นะคะคุณก็ไม่ควรที่จะอ่านง่ายเกินไป นะคะ อาจจะ ให้เขาแบบได้ค้นหาคุณนิดนึงนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้เขาทำอะไรก็ตามนะคะ ถ้าสมมติคุณเป็นหัวหน้าเนาะแล้วก็ต้องการให้เขาทำอะไรก็ตามคุณอาจจะต้องมีบางอย่างที่ challenge ตัวเขานั่นก็คือมีบางอย่างที่ท้าทายตัวเขานิดนึงนะคะว่าโอเคสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากนะถ้าทำได้เนี่ยก็จะเลิศเลยนะคะคนคนนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาจะมีพลังขึ้นมาทันทีที่จะอยากทำสิ่งนั้นดังนั้นถ้าคุณหลอกล่อเขาด้วยสิ่งนี้นะคะคุณก็มักที่จะ ให้เขาเนี่ยนะคะทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้ไม่ยากเลยไม่ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าลูกน้องหรือเป็นสามีหรือภรรยาก็ตามนะคะ เขาจะเป็นคนรักเพื่อนฝูงรักพวกพ้องนะคะยอมเสียสละได้เสมอเพื่อเพื่อนนะคะพวกคำว่าพวกกันเนี่ยแหละนะคะอารมณ์ร้อนนะคะแน่นอนที่สุดเนาะก็คือต้นธาตุไฟอะนะคะอารมณ์ร้อนรุนแรงรวดเร็วนะคะหลายครั้งจึงขัดแย้งกับผู้อื่นได้ง่ายนะคะแล้วก็หลายครั้งอีกเหมือนกันนะคะก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะว่าความใจร้อนวู่วามกับชีวิตดังนั้นอุบัติเหตุในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยบางทีกระทันหันนะคะเหตุก็มาจากความใจร้อนวู่วามนั่นเองนะคะแล้วก็ ไม่ยอมรอนะคะฉุนเฉียวง่ายการรอเนี่ยจะทำให้เขาแบบหงุดหงิดง่ายมากๆนะคะเอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นมากมีความเป็นอิสระสูงนะคะคิดปุ๊บทำปั๊บนะคะคิดปุ๊บพูดปั๊บนะคะเอาแน่เอานอนเนี่ยไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็ หูเบาบ้ายออย่างที่บอกนะคะพอเขาหูเบาบ้ายอเนี่ยนะคะเขาก็มักจะตกเป็นหมากนะคะ เขาเรียกว่าเป็นหมากในกระดานของคนที่เป็นคนที่ซับซ้อนนะคะเป็นคนที่คิดซับซ้อนไม่ได้ตรงไปตรงมาพูดง่ายๆก็คือ ต้องการที่จะเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์บางอย่างเขามักจะตกเป็นแบบเบี้ยในกระดานได้ง่ายนะคะ เขาจะมีความ ชอบแสดงอำนาจนะคะชอบแสดงความดุนะคะชอบข่มขู่เกเรชอบใช้กำลังนะคะบ้าบิ่นสนุกกับการไล่ล่าต่างๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะมีชั้นเชิงในการพูดจูงใจคนถ้าพูดก็คือเขาก็จะพูดตรงๆไปเลยแต่ถ้าให้เขาแบบใช้หลักทางจิตวิทยาเพื่อจูงใจเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนเมษเนาะ